บทที่ สี่พันแปดร้อยห้าสิบสอง เนื่องจากความเร็วที่รวดเร็วเหนือเสียงของคองคอร์ดบวกกับการสมัครเส้นทางบินของอีกฝ่ายยังไม่ถึงเวลาออกสำหรับพวกเขาอีกประมาณสี่ชั่วโมง เย่เฉินเดาว่าองค์กรลึกลับนี้ตั้งใจจะรอจนถึงช่วงดึกก่อนที่จะถึงแบเกนทางเหนือของยุโรป ดังนั้นเย่เฉินจึงเตรียมการออกเดินทางทันที เขาจึงสั่งการหงห้าและเฉินเจอข่ายย้ายคองคอร์ดจากนิวยอร์กมายังพรอวิเดนซ์ทันใด ด้วยศักยภาพของเครื่องบินโดยสารคองคอร์ดก็มาจอดรอเย่เฉินที่สนามบินพรอวิเดนซ์เรียบร้อยแล้ว สำหรับตัวเขาเองจะต้องรอจนกระทั่งภรรยากลับมาจากวิทยาลัย แล้วบอกกับเธอว่าตัวเองจะต้องกลับไปนิวยอร์กคืนนี้อีกครั้งด้วย เพราะลูกค้าต้องการให้เขาไปดูฮวงจุ้ยก่อนจะลงทุนก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์อะไรสักอย่างในนิวยอร์ก และลูกค้าจึงขอรบกวนเวลาชั่วคราวซึ่งตัวเองก็มิอาจขัดได้ เซียวซูหลันเองก็ไม่ต้องการให้เย่เฉินเหนื่อยมากเพราะช่วงนี้เขาเดินสายตลอด แต่เย่เฉินก็บอกกับเธอว่าเนื่องจากอีกฝ่ายใช้ความสัมพันธ์เส้นสายมากมายเพื่อช่วยหมาหลันแม่ของเธอออกจากคุก ดังนั้นจึงเป็นหนี้บุญคุณใหญ่หลวงต่ออีกฝ่ายหนึ่ง และมันจำเป็นจะต้องจ่ายคืนเป็นเรื่องธรรมดา นี่เมื่อเขาใจดีกับตนเองถึงขนาดนี้เราเองจะต้องมีน้ำใจคืนกลับให้อีกฝ่ายบ้าง ดังนั้นแม้ว่าเซียวซูหลันจะไม่เต็มใจนักแต่ทว่านางก็เข้าใจจึงทำได้เพียงตกลง หลังจากนั้นเย่เฉินบอกลาภรรยาแล้วก็ขับรถไปที่สนามบินพรอวิเดนซ์คนเดียวทันที ในเวลานี้ที่สนามบินพรอวิเดนซ์แสงสีแดงเข้มได้ปกคลุมไปทั่วบริเวณแล้วมันคือเวลาที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ที่สนามบินคองคอร์ดของตระกูลเย่รวมถึงหงห้าและเฉินเจอข่ายกำลังรออยู่ที่นี่เป็นเวลาพักใหญ่แล้ว หลังจากที่เย่เฉินขึ้นเครื่องบินเฉินเจอข่ายก็ก้าวมาข้างหน้าทันทีและพูดว่า นายน้อยครับฉันได้สมัครเส้นทางการบินและแจ้งหอคอยเรียบร้อยแล้ว เราสามารถเอาเครื่องขึ้นได้ทุกเมื่อ เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่างั้นก็เอาเครื่องขึ้นซะ เฉินเจอข่ายก็ไปแจ้งนักบินทันทีและทางด้านหงห้าก็ถามเย่เฉินด้วยความสงสัยคุณชายเย่พวกเราจะไปทำอะไรในยุโรปเหนือ เย่เฉินยิ้มอย่างไม่เป็นทางการไปหาสลักหน้าผากคนเล่น หงห้ายิ้มกริ่มพลางหยิบมีดผ่าตัดพร้อมกล่องพลาสติกนุ่มๆจากแขนเสื้อของเขาออกมาและพูดด้วยใบหน้าจริงจังว่า คุณชายท่านพูดก่อนหน้านี้ว่าจะให้ฉันได้แสดงฝีมืองานคัดลายมือเนื้อหนังมนุษย์ ไม่ทราบว่าในโลกตะวันตกแถวนี้จะมีใครสักคนให้ฉันได้สร้างสรรค์หรือเปล่าครับคุณชาย พูดแล้วอย่าหาว่าหงคุยนะครับฉันได้ค้นพบเครื่องมือสร้างสรรค์ที่มีประโยชน์เป็นพิเศษแต่ยังสงสัยอยู่ว่ามันจะมีประโยชน์จริงๆหรือไม่นะครับ เย่เฉินหัวเราะพลางส่ายหัวและกล่าวว่าใช้ได้หรือไม่ได้มีประโยชน์หรือไม่มีเดี๋ยวคุณก็รู้ ไปถึงยุโรปเหนือก่อนตราบใดที่มีโอกาสคุณได้แสดงฝีมือแน่ หงห้าพยักหน้าและกล่าวว่าแหลมเลยดี มีไม่ช้าเครื่องบินก็บินขึ้นเหนือรันเวย์และบินไปยังเมืองหลวงโอซูแห่งนอร์ดิกซึ่งอยู่ห่างออกไปราว หกพัน กิโลเมตร ในขณะที่โบอิ้งเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดของหยวนไทอินเตอร์เนชั่นแนลเอ็กซ์เพรสยังคงบินอยู่คองคอร์ดของเย่เฉินก็ถึงยุโรปเหนือแล้ว และได้ร่อนลงจอดที่สนามบินนานาชาติโอซูอย่างราบรื่น ในขณะนี้ราชรถของราชวงศ์นอร์ดิกก็กำลังรอเขาอยู่ที่สนามบินแล้ว เนื่องจากราชวงศ์ได้รายงานไปที่สนามบินและด่านศุลกากรเรียบร้อย เย่เฉินและคนอื่นๆจึงถูกเชิญออกจากสนามบินโดยตรงในฐานะแขก วี ไอ พี และมุ่งหน้าไปยังพระราชวังนอร์ดิก ในเวลานี้ในเมืองโอซูนั้นก็เป็นเวลาที่ดึกดื่นพอสมควร ระหว่างทางจากสนามบินไปยังพระราชวังมียานพาหนะเพียงไม่กี่คันจึงสามารถใช้ความเร็วได้เต็มที่ ราชินีเฮเลนาซึ่งแต่งตัวสวยเรียบร้อยและคุณย่าของเธอ ก็กำลังรอเย่เฉินอยู่ในวังอย่างใจจดใจจ่อ อดีตราชินีสูงวัยที่เพิ่งสละราชสมบัติเห็นเฮเลนาเดินไปเดินมา สีหน้าของนางก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นกังวลใจ และวิตกกังวลผสมปนเปกันเธออดไม่ได้ที่จะพูดว่าเฮเลนาเธอกำลังกังวลอยากจะเห็นหน้าเย่เฉินเหรอย่าถามจริงๆนี่เธอยังไม่ได้ตัดใจจากเขาหรือ บทที่ สี่พันแปดร้อยห้าสิบสาม ตัดใจทำไมคะ เฮเลนาหยุดเดินกระทันหันและพูดกับราชินีสูงวัยด้วยใบหน้าที่จริงจัง คุณย่าคะความรู้สึกของหนูเกี่ยวกับคุณเย่นั้นในชีวิตของหนูจะไม่มีทางเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ ราชินีสูงวัยเม้มริมฝีปากลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า เฮเลนาเธอคงรู้ดีอยู่ในใจว่าเป็นเรื่องยากสำหรับเธอและเย่เฉินที่จะได้เคียงคู่อยู่ด้วยกัน ไม่เพียงแต่เขาแต่งงานแล้วแต่เธอยังเป็นราชินีแห่งนอร์ดิก สามีในอนาคตของเธอต้องเป็นได้แค่ราชวงศ์ยุโรปหรือขุนนางในตระกูล มิฉะนั้นศรัทธาของประชาชนจะไม่ยอมรับ เฮเลนาพูดอย่างแน่วแน่ คุณย่าคะหนูเคยแสดงจุดยืนในเรื่องนี้มานานแล้ว ถ้าหนูโชคดีได้อยู่กับคุณชายเย่จริงๆ แม้ว่าผู้คนจะมองว่าหนูเป็นคนบาปของราชวงศ์ยุโรปเหนือ หนูก็เต็มใจค่ะ ราชินีสูงวัยถามอย่างช่วยไม่ได้ เธอไม่สนใจภาพลักษณ์ของราชวงศ์เลยหรือ เฮเลนาส่ายหัวและพูดอย่างหนักแน่น หนูวางแผนไว้สองแผนสำหรับอนาคตของตัวเองแล้ว ถ้าหนูสามารถอยู่เคียงข้างกับคุณชายเย่ได้ หนูก็พร้อมจะสละราชบัลลังก์หรือสละสถานะราชวงศ์ได้ทุกเมื่อ แต่ถ้าหนูไม่มีวาสนากับเขา หนูก็จะอยู่เป็นโสดตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ และหนูจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเพื่อชาวนอร์ดิกตลอดชีวิตจะหาไม่ และในอนาคตหนูจะเป็นราชินีที่ประชาชนรักเทิดทูนเหมือนราชินีเอลิซาเบธที่สอง ราชินีสูงวัยโพล่งออกมา แต่ยังไงก็ตามบัลลังก์ก็ยังต้องการทายาทนะ ถ้าเธอเป็นโสดตลอดชีวิตใครจะเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์นอร์ดิกในอนาคตล่ะ เฮเลนายิ้มและพูดว่าไม่เป็นไรหรอกเมื่อถึงเวลานั้นไปที่ราชวงศ์อื่นๆแล้วขอยืมเจ้าชายหรือเจ้าหญิงมาสืบทอดต่อก็ได้นี่นา ราชินีสูงวัยพูดอย่างจริงจัง สิ่งนั้นนั่นคือทางเลือกสุดท้าย กรณีนั้นราชวงศ์นอร์ดิกจะไม่ถูกเรียกว่าอีเลียดอีกแล้วนะสิ เมื่อพูดอย่างนั้นเธอก็กังวลและโพล่งออกมาว่ายังไงก็ตามเฮเลนาก่อนหน้านี้เธอเองไม่ใช่เหรอที่พูดว่าถ้าเย่เฉินเต็มใจและไม่รังเกียจเธอ เธอก็จะเต็มใจมีลูกกับเขาถูกไหม ในเวลานี้จู่ๆใบหน้าของเฮเลนาก็พลันเปลี่ยนเป็นสีแดงระเรื่อทันที และเธอก็พูดเลี่ยงๆว่าคุณย่า คุณกำลังพูดถึงอะไร ราชินีสูงวัยพูดอย่างจริงจังว่าเอาสิ คืนนี้เป็นโอกาสที่ดีแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่ว่าจะยังไงก็จงเป็นเมียเขาให้ได้ แม้ว่าเขาจะไม่อยากอยู่กับเธอเฉกเช่นสามีภรรยาทั่วไปก็ไม่เป็นไร ให้หาวิธีที่จะตั้งครรภ์ได้ลูกกับเขาก่อน หรือพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆ แต่ทว่าได้ใจความและอาจหยาบคายไปหน่อยก็คือกองก้นเอาแนว เมื่อถึงเวลาท้องเริ่มใหญ่แล้วก็บอกโลกภายนอกว่าเธอป่วย ต้องใช้เวลาพักฟื้นหลังคลอดลูกถึงจะกลับมาสู่สายตาประชาชนอีกที แล้วบอกกับทุกคนว่า เธอเพิ่งหายจากอาการป่วยหนัก สำหรับลูกของเธอเราสามารถแอบเลี้ยงดูเขาในวังไปก่อน และเมื่อเขาต้องไปโรงเรียนให้ปลอมตัวและจัดการให้เขาไปเรียนต่อต่างประเทศ เมื่อเธออายุมากขึ้นก็ถึงเวลาที่จะแต่งตั้งทายาท จากนั้นเธอก็พูดตามตรงต่อหน้าสาธารณชน ว่าเด็กคนนี้เกิดในช่วงที่เธอพักฟื้น จากนั้นให้เด็กมีอัตลักษณ์ทางกฎหมายและเปิดเผยต่อสาธารณะ แล้วสถาปนาเขาขึ้นเป็นทายาทแห่งบัลลังก์ซะ คุณย่า เฮเลนาพูดอย่างเขินอาย คุณกำลังพูดเรื่องอะไร ราชินีสูงวัยก้าวไปข้างหน้าจับมือเฮเลนาและพูดอย่างจริงจัง เฮเลนามันเป็นเรื่องของความต่อเนื่องของสายเลือดราชวงศ์นอร์ดิกและตระกูลอีเลียด ฉะนั้นในกรณีนี้อย่าขี้อายเด็ดขาด ยังไงก็ตามเธอจะต้องท้องกับเย่เฉินก่อน หลังจากพูดเธอพูดอย่างจริงจังอีกว่า ฟังย่านะ แม้ว่าเย่เฉินจะแต่งงานแล้วแต่เขายังไม่มีลูกหากเธอสามารถตั้งครรภ์ลูกของเขาได้ มันจะเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเย่เฉินแน่นแฟ้นอย่างมาก ไม่เพียงแต่เด็กจะมีสายเลือดของเธอ แต่เธอยังมีพยานรักกับเย่เฉินอีกด้วย ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับคุณชายเย่จะไปไกลกว่านี้อย่างแน่นอน แววตาของเฮเลนายังคงสว่างไสวแวบวาบนิดนึง แต่เธอยังคงพูดอย่างเอียงอายว่า คุณย่าคะ คุณพูดอะไรหนูไม่เข้าใจ อีกอย่างหนูยังเด็กอยู่ยังไกลที่จะมาพูดถึงการแต่งงาน ยิ่งขั้นตอนของการมีลูกก็ยิ่งยังห่างไกล ราชินีสูงวัยกำมือของนางและพูดอย่างเคร่งขรึมว่า เฮเลนายิ่งเธอวางแผนนี้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีมากเท่านั้นนะ เฮเลนาโบกมืออย่างรวดเร็วแล้วพูดว่า คุณย่า เรื่องนี้ค่อยคุยกันทีหลังนะคะ ราชินีสูงวัยต้องการจะพูดอะไรอีก แต่ในเวลานี้ผู้ช่วยวิ่งเข้ามาและพูดว่า ฝ่าบาทขบวนรถกลับมาแล้ว เฮเลนาได้ยินดังนั้นก็พูดด้วยความยินดีว่า โอเค ฉันจะไปตอนนี้แหละ พูดจบนางก็วิ่งออกไปพบกับเย่เฉินทันที บทที่ สี่พันแปดร้อยห้าสิบสี่ แม้ว่าช่วงเวลานี้จะเป็นฤดูร้อน แต่ในยามกลางคืนของเมืองโอซูยังคงอากาศเย็นอยู่บ้าง แต่ทว่าเฮเลนามาในชุดเดรสทรงคอเซ็ตแบบชาวตะวันตกที่เปิดร่องอกรูปตัววีสวยงามราวกับดอกทิวลิปที่สมบูรณ์แบบดูมีเกียรติและมีเสน่ห์มากๆ เมื่อนางเห็นเย่เฉินลงจากขบวนราชรถอารมณ์ของราชินีที่เฮเลนาได้ฝึกฝนมาจู่ๆก็หายไปฉับพลัน แทนที่ด้วยอารมณ์เริงร่าของหญิงสาววัยที่กำลังเริ่มมีความรัก ในเวลานี้เธอตื่นเต้นมากราวกับว่านางได้เห็นคนรักของตัวเองยังไงอย่างนั้น มืออีกข้างจับชายกระโปรงอีกข้างถือกระเป๋าของเธอวิ่งไปทางเย่เฉิน แม่บ้านส่วนตัวของราชวงศ์ต้องการติดตามนางโดยไม่รู้ตัว แต่พบว่าตัวเองไม่สามารถวิ่งทันเฮเลนาได้เลย ส่วนราชินีผู้สูงวัยขาทั้งคู่ของนางไม่เป็นใจนัก จึงทำได้เพียงรีบเดินออกไปที่นางคิดว่ามันเร็วที่สุดในชีวิตนางแล้ว ขาก็ขยับสายตาก็กำลังมองตามร่างของเฮเลนาที่ควบหนีไปพลางส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้และทอดถอนหายใจเบาๆ ในเวลานี้เฮเลนากำลังบินไปหาเย่เฉิน คงไม่ใช่เย่เฉินบินมาหาหล่อนหรอกมั้ง ในตาลึกของเธอเต็มไปด้วยความสุขพลางพูดอย่างตื่นเต้นว่า ขอบคุณเย่มาไม่ได้เจอกันซะนานเลยนะคะ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและพูดอย่างสุภาพใช่ครับไม่ได้เจอกันนานเลย ในเวลานี้ราชินีสูงวัยก็เดินไปถึงข้างหน้าและกล่าวกับเย่เฉินอย่างสุภาพว่า สวัสดีค่ะคุณเย่ เย่เฉินมองไปที่ราชินีสูงวัยพยักหน้าเบาๆและถามด้วยรอยยิ้มว่าคุณอีเลียสช่วงนี้สบายดีไหมครับ เมื่อเห็นว่าเย่เฉินห่วงใยถามไถ่ตัวเองก่อน ราชินีชราก็พูดอย่างปลื้มใจ ขอบคุณยาอายุวัฒนะที่คุณให้ฉันครั้งนั้นด้วยนะคะ ตอนนี้ฉันแข็งแรงมากกว่าเดิมแล้ว เย่เฉินยิ้มและพูดว่าโอ้ดีครับดีมาก เฮเลนาที่อยู่ด้านข้างพูดอย่างรวดเร็วคุณเย่เฮลิคอปเตอร์พร้อมแล้วทางโทรศัพท์คุณพูดเองไม่ใช่หรือว่าต้องการบินตรงไปยังเบอร์เกนทันที หรือเราควรจะออกตอนนี้เลยไหม โอเค เย่เฉินพยักหน้าโดยพลันแล้วพูดกับเฮเลนาว่าว่านโพจุนจะนำทหารวังมังกรกลุ่มหนึ่งมาถึงที่เมืองโอซู ถ้ายังไงโปรดช่วยผมเตรียมเฮลิคอปเตอร์เปล่าเพิ่มอีกสักหนึ่งลำเอาเฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่นะครับ ถ้ามีสถานการณ์จำเป็นผมจะต้องให้พวกเขาไปที่แบเกนด้วย ไม่มีปัญหาค่ะ เฮเลนาเห็นด้วยโดยไม่ลังเลและกล่าวว่า คุณเย่ถึงเวลาเร่งด่วนแล้วไม่อย่างนั้นเราควรไปตอนนี้ไหมคะ ส่วนเรื่องนี้จะให้ทางแม่บ้านจัดการให้นะคะ เย่เฉินพยักหน้ามองไปที่ราชินีสูงวัยข้างๆเขาและพูดอย่างจริงจังว่า คุณอีเลียสครับเสร็จสิ้นธุระแล้วผมจะกลับมาหาคุณอีกทีนะครับ ได้ยินเช่นนี้ราชินีสูงวัยก็พูดอย่างรวดเร็วได้ค่ะคุณเย่ฉันจะรอการมาเยือนของคุณอีกทีที่เมืองโอซูก็แล้วกัน หลังจากนั้นเย่เฉินก็พาหงห้า เฉินเจอข่ายและเฮเลนาขึ้นเฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่ และนักบินที่ชำนาญการใช้เฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินทันที แล้วมุ่งหน้าไปทางเบอร์เกนทันใด เมื่ออยู่บนเฮลิคอปเตอร์เย่เฉินก็มองดูวิวกลางคืนของเมืองโอซูนอกหน้าต่าง และถามเฮเลนาที่อยู่ข้างๆเขาว่า คุณเฮเลนาไม่ทราบว่าที่คุณบอกว่าพรุ่งนี้คุณมีงานการกุศลที่เบอร์เกนงานเริ่มกี่โมงครับ คุณต้องการให้ผมช่วยเหลืออะไรหรือเปล่าครับ เฮเลนาก็พูดอย่างเขินอาย นี่ นี่ เออฉันไม่ปิดบังคุณก็แล้วกันสิ่งที่ฉันพูดก่อนหน้านี้ จริงๆแล้วมันไม่มีกิจกรรมการกุศลใดๆในเบอร์เกน เหตุผลที่ฉันพูดอย่างนั้นหลักๆคือต้องการไปกับคุณเพื่อเยี่ยมเบอร์เกน ยังไงก็ตามฉันคือราชินีแห่งยุโรปเหนือ ถ้าคุณมีอะไรที่ฉันสามารถพอช่วยคุณได้ และฉันสามารถช่วยคุณจัดการกับมันได้ทันท่วงที เย่เฉินผงะเล็กน้อยเฮเลนาเห็นสิ่งนี้และอธิบายอย่างรวดเร็ว ฉันไม่ได้ตั้งใจจะโกหกคุณ เดิมทีฉันอยากจะจัดงานการกุศลจริงๆแต่ แต่ฉันกังวลว่าคุณอาจต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ถ้าฉันทำกิจกรรมการกุศลจริงๆ ฉันอาจจะไม่สามารถสนองความต้องการของคุณได้ทันท่วงที ดังนั้น ได้โปรดอย่าโกรธเลยนะคะ เย่เฉินกลับมารู้สึกตัวและยิ้มผมไม่ได้โกรธผมเพียงนึกไม่ถึงเท่านั้นเองขอบคุณเฮเลน่ามากๆเลยนะครับ